สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี FC ที่หักแพง พบพ่อกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องกับซองน้องหมวยเมื่อนี่กา บ่าวขวัญก็มาที่ เฮือนแม่ลูกหกพี่น้องเอ้ยหรือว่าเฮือนพ่อลูกหกนั่นแหละ เพราะว่าบ่าวขวัญได้ รับโอกาสเนาะ ได้รับข่าวดีนั่นแหละมาจากเอื้อยทาง ฝั่งไทยเนาะ ว่ามีข่าวดี
เฮ็ดได้แล้วโหลดก็สิเฮ็ดได้ดิ
เมื่อนี้บ่าวขวัญก็มากับ คู่ใจบ่าวขวัญพี่น้องแม่ต้า
น้อง แม่น
<laughs> มานำกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มากันกับบ่าวขวัญ
ก็
บ่าวขวัญเพิ่นพาเข้าห้านพี่น้องเอ้ย ซื้อแนวกินแล้วก็เครื่องใช้
แม่น เครื่องใส่ของซอยเนาะ
มามอบให้เพื่อนแม่ลูกหกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าอันใดขาดเคินเนาะ
แม่น
ก็สิมามอบให้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ตามคำขอของเอื้อยทั้ง
แล้วก็มีข้าวเจ้าแน่
ฝั่งไทย
มีข้าวเจ้าแน่เพราะว่า อาหารเพิ่นก็มีข้าวเจ้าเนาะพอได้หุง
แหละอะไร
เด้อ
มันก็บ่หยุด เฮ็ดรถก็ยังบ่อยากหยุด
พี่น้องเอ้ยมาเถื่อได้กระเสาใจถูกเถื่อมาเห็นครอบครัวเพิ่น
แม่ เบิ่งสภาพขาพี่น้อง
อ้าว มาแต่เฮิงปันไดอันนี้
ฮักก็มา
ปั๊มโหลดก็ถึกอยู่
รถก็ยังบ่อยากจอดพี่น้องเอ้ย
โอ้ซาบัวไลพี่น้อง เพิ่นกะได้หยังมาเนาะบาดนี้
สบายดีพี่น้อง เอาได้เต้า <laughs> ได้เต้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเต้าเพิ่นว่า
ได้เตาพี่น้องเอ้ย กะ
มีเต้า
พอดีแหละพี่น้องได้คนละไม้ละมือ
แม่น
มาช่วยเพิ่น
สอยคนละไม้ละมือ
แม่น
สอยเรือกันพี่น้องเอ้ย หน่อยนี่ลายกับเป็นบุญกุศลนำกัน
มาฮอดเลยพี่น้อง พ่อลูกหก
เคยเห็นแต่พอลูกสี่ลูกสามเนาะ
แม่นพ่อลูกสี่ก็เคยเห็นมาแล้ว
อันนี้จะว่าลูกหก
นี่พ่อลูกหกโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
จักเพิ่นเฮ็ดวิธีใดบ่ควรก็
บ่ควันคือบ่ถามล่ะ
อยากได้อยู่พี่น้อง
อยากได้วิธีบ่
สงสัยบอกขวัญอยากได้สูตรก็เลยอยาก
แม่น
บ่ควัน ขอถามแหน่ ผู้เดียวนี่ยังพันได้รอดจะไปหาไปเอาหกจำเล่า
จักเพิ่นมีท่าเด็ดแนวใด
กันได้หกยันบ่ควันบ่มีเวลาไปถ่ายคลิป
บ่ควรก็อยากข้อถามเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่น
จักแล ว
สิเจียไปบ่
มีท่าแบบใดบ่ควรจักสิไปเฮียนเอามื้อแลงนี่
ป๊าดตอนพี่น้องบ่ควันจะไปเฮียน
ว่าเบาควันอันนั้นกว่าฮอดนี่บ่จักว่าให้เพิ่นกว่าเฮ็ดว่าก็ได้
มาพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเขาก็จะได้ขึ้นไปเฮือนเพิ่นเลยกับ นี่แหละกับทีมงานเฮานี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มีหยังกะมาลุ้นนำกัน
หารถนำกันพี่น้อง ผู้เดินทาง
ถูเดินทาง
ไปเมืองตากฝนก็เป็นชูน้ำกันเลยพี่น้อง
ไปนำกันตลอด
เอาขึ้นเลยนั่นเดี๋ยวบ่มาบ่ได้ได้
นี่แหละที่บ่าวขวัญย่านเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย บันไดนี่
ที่แท้โตเบิ่งกับบ่นี้
มาต้องมีกันเถอะทั้งสามสองคนหาม
นักช่วงใช้ห้ามาดู
โอ้ยพี่น้องเพิ่นอายพี่น้องเอ้ย
มานะ นายไปใส่กระโปรงหรือเปล่าจ๊ะ
มาสบายดีเพิ่นลูก
ใส่ตะโปง
ไปเนี่ยไปลูก
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีหยังให้แม่ตาไขเลย
แม่ ตาใครก่อน
มาเลย
มาแล้วมา
จับปลากระป๋องแล้วก็กระป๋องบาดมือเลือดเนาะ บ่เอายาเลยเนี่ยบ่เอายาใส่ให้เนี่ย
มายาใส่ฮะ
เช่า
หืออีหยังพี่น้องแม่ตานักเลย มาลุ้นนำกันสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เลื่อนเลื่อนเลื่อน มียังแน่
อันนี้ของกินเบื้องต้นพี่น้องเอ้ย
แม่น
เบื้องต้น
สบายดีเพิ่นไหมครับ
สบายดี ยกแม่ลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมา
นี่แกขนมพี่น้อง
ช่วยเหลือ ผู้ขากับลูกมาอุดหนุน
เพราะว่าเพิ่นลูกไล่คนพี่น้องคันจะเอาแพ็คหนึ่งเขาจะบุคู่กัน
ก็ต้องมา2แพ็คพี่น้องให้แม่ตาไข่ให้เพิ่นกินเลยพี่น้องเอ้ย
สองแพ็ค แม่น
อยู่
สองมียังเอ่
ไปลูกเนี่ยไปพ่อแม่
ย
มาลุ้นกันพี่น้อง
ตาเอ๋ นม
นมพี่น้องเอ้ยบำรุงน้อง
แม่
มา
นั่นพี่น้อง จ้าเอ๋
โอ้ยสังเกต
นมอีก
แม่ตาจะสังเกตมึงดูพุ่น
ฮะ
พี่
ว่าบ่ได้บ่สนใจ
สนใจพี่น้องสนใจบอกควันเจ้าสิได้อยู่ดอกบอกควัน เจ้าบนเน็กใส่ใกล้ๆก็ได้อีก จ้าเอ๋
ดีโดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
อันนี้เป็นของกินเบื้องต้นนะพี่น้องเด้
แม่น
อ
จ้าเอ๋สีแดงแจ่มพี่น้อง
ตามคำขอของพี่อำมาลาเด้อเนาะ
ดีโด แม่นเสียมาลา
พี่อำมาลาจากประเทศไทยเพิ่นกะ
แม่นอันนี้เครื่องไส้พี่น้อง
แม่น
คือยาสระหัว แล้วก็ มีเครื่องกินน้ำพี่น้องขาดบ่ได้ คือรสแป้งนัว
ผงชูรส หรือว่าแป้งนัวอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่นอันนี้ของใส่เครื่องซักผ้า ขาดบ่ได้คือกัน
ดู
อันนี้สบู่ ถูตัวหอม
กดข้อก่อน
แต่เครื่องใส่พี่น้องเอ้ยนี่กะ แล้วก็มา
ลงมือ ลง
พิเศษอันนี้อีหยังเป็นตาที่พิเศษอันนี้คือ
พิเศษอะไรคือ เขา
ข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นเขาเจ้าเขา
ที่สำคัญที่สุดคือข้าวเจ้า
เพราะว่าเขาเนี้ยมันบ่มีเนาะในห้างเขาเจ้า
แม่นข้าวเหนียวบ่มีครับก็เลยซื้อข้าวเจ้ามาอยู่
เขาเจ้าก็ซื้อเขาเจ้าพี่น้อง งามงามเขาเจ้า
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົາເຈົ້າຂາຍກິໂລລະ 10,000 ເລີຍ.
ອັນນີ້ເຮົາເອົາ 3 ໂລກວ່າ 3 ໂລ 6 ຂີດເນາະ.
3 ໂລ 6 ເພາະວ່າເບິດເທົ່ານີ້ ເມື່ອກີ້ວ່າຈະເອົາໃຫ້ຕັ້ງ 5-6 ໂລ ຫຼືວ່າ 10 ໂລ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີໃນຮ້ານ ເຮົາກໍເບິດເທົ່ານີ້ເລີຍ. ກໍພໍດີເອົາເບິດທັງກະສອບເນາະ.
ໂດຍ.
ຍົກຂອງຂຶ້ນດູບາດນີ້.
ລູກຫຼານນີ້ແຫຼະ.
ຊ່ວຍລູກຫຼານ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ
ລ່ຳລວຍ
ໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ
ແຂງ ແຂງແຮງແລ້ວ
ແຂງແຮງ.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຄັ້ງແລກໃນຊີວິດພີ່ນ້ອງ ທີ່ໄດ້ເຂົ້າກ້ອງ.
ດີໃຈ
ແມ່
ດີໃຈ
ທີ່ໄດ້ເປັນແບບນີ້.
ດີໃຈວ່າຊັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພູມໃຈໃນຊີວິດ.
ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ອຳມາລາທາງປະເທດໄທເນາະ ເພິ່ນກໍມີ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ພີ່จ๋າ ທີ່
ຈິດໃຈເມດຕາຫັ້ນແຫຼະ ຄອບຄົວລູກຫົກ
ແມ່ລູກຫົກເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍຢູ່ໃນອັນນີ້ແຫຼະ ບ້ານໃກ້ໆກັບບ້ານແມ່ຕານີ້ນະ ເຮືອນຖຽງນາເພິ່ນກໍເດ້.
ເພິ່ນກໍມີຈິດໃຈເມດຕາຢູ່
ແມ່ນ
500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
500 ບາດນີ້ກໍສຳລັບບ່າວຂວັນເນາະ ກໍມີຄ່າຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດໄດ້ຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ຢູ່ເຂົາ ແລ້ວກໍຂອງຢູ່ຂອງກິນເຄື່ອງໃຊ້ຫັ້ນແຫຼະ ໃນເຮືອນກໍມາໃຫ້ເພິ່ນພໍບັນເທົາໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຈະໄດ້ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ.
ແຕ່ທີ່ຂາດເຂີນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຜູ້ບອຍເພິ່ນເວົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ ກອກນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກອກນ້ຳ
ສຳຄັນອີ່ຫຼີຄືກອກນ້ຳບໍ່ມີອາໄສ.
ອາໄສນ້ຳ
ນີ້ແຫຼະ.
ສັງເກດພີ່ນ້ອງເອີຍ
ນ້ຳໃຊ້
ນ້ຳທີ່ເພິ່ນໄດ້ໃຊ້ມາຕັກອາບບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ນ້ຳຕັກອາບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊັກຜ້າຊັກແພກໍຢູ່ນີ້
ອາບນ້ຳ
ອາບນ້ຳກໍຢູ່ນີ້ ກໍມາຟັງຈາກປາກເພິ່ນເລີຍວ່າເພິ່ນເຮັດແນວໃດ ຢູ່ແນວໃດ ໃຊ້ຊີວິດແນວໃດ.
ຕັກບໍ່?
ຕັກມາໃຊ້ມາອາບ.
ມາໃຊ້ມາອາບ ບໍ່ມີ.
ນ້ຳກິນໄດ້ກິນນ້ຳສ້າງບໍ່?
ນ້ຳສ້າງ
ກິນນ້ຳ
ສ້າງ ນ້ຳສ້າງກໍນ້ຳພຸ້ຍກໍມັນລົງ
ນ້ຳພຸ້ຍແຫຼະໄຫຼລົงມາເນາະ ແຕ່
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຈຳເປັນແລ້ວກໍເລີຍກິນ.
ຄືຕາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນນີ້ແຫຼະ ຜູ້ຂ້າກໍໄດ້ ຕາຖຽງກໍ
ຕາຖຽງກໍຝົນຕົກມາກໍລົມ
ຝົນຕົກມາກໍ
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜາຖຽງກໍໄດ້.
ຕະລາງ
ພາລູກລົງໄປຢູ່ຕະລາງ.
ມື້ຄືນນີ້ພາກັນໄປຢູ່ໃສ ຝົນຕົກມື້ຄືນນີ້?
ລົມເນາະ ລົມແຕ່ເພິ່ນກໍບໍ່ແຮງປານໃດ
ລົມບັດແຖມບໍ່ມີໄຟໄດ້ຄືນນີ້
ບໍ່ມີໄຟຄືນນີ້
ມື້ຄືນນີ້
ລູກຊາຍຄົນໜຶ່ງ
ຜູ້ຂ້າກໍໄດ້
ໝົດເຂົ້າຫູຄືນນີ້ ເລີຍເຫຼືອແຕ່ທຽນ ເລີຍເອົາມາໄຕ້ທຽນ
ໄຕ້ທຽນລູກ.
ໄຂອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນກິນຊະແມ່ຕາ ຂະໜົມ
ເຫັນຫຸ່ງ
ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຢາກ ໃຫ້ເພິ່ນກິນຊະ ກິນຖ້າ.
ງຸ້ມມືດຢູ່.
บายดีไหมลูก
เบิ่งในแม่ตาผู้น้อยๆหั้นนะเจ้าสังเกตเบิ่งดู
กินบ่เป็น
<laughs> สมาเป็นตาหักแท้
อ้าวหลานขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อว่าแม่ลูก นบมือ ขอบมุก
นั่นนะ
บ่าวขวัญดีใจหลายหลายกับแม่ตาที่มาเป็นสะพานบุญเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
แม่น
โดย
มากับแม่ตานี่แหละ
แม่นมากกับแม่ตานี่ก็เก็บไว้นี่ก็
ใจเด้อถูกคนเนาะ
ให้เพิ่นเก็บไว้กินหลายมื้อเนาะ
โดย
แต่ว่าลูกเพิ่นก็หลายคน
โดย
แม่น ก็ดีมกดีใจหลายแหละที่เห็นเพิ่นก็
ดีมกดีใจ ที่เพิ่นมาช่วยเหลือเนาะ
แม่นเพิ่นช่วยซำนี้เฮาก็ดีใจหลาย
ที่มา ช่วยเหลือ
ดีใจหลาย
แม่น
ดีมุกดีใจเลย
แม่น
หลายแล้ว
ที่ว่าลูกก็สิพอได้
ให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็
พอได้กินอันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
บาง FC เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเนาะ
เนาะ
แม่น
เฮาก็อยากถามพ่อกับแม่เพิ่นบาง FC เพิ่นก็บ่เข้าใจว่า ลูกอีกคนหนึ่งไปไส
ลูกคนหนึ่ง
ก็
ผู้ชายผู้ใหญ่
เพิ่น
แม่น
ใหญ่เพิ่นไปบวช
ผู้ใหญ่นั่น
อืมไปบวชเป็นเณรน้อย
เป็นน้อย
เห็นพ่อแม่บ่มีข้าวให้กินเนาะ
อยู่วัด
แม่
พ่อแม่บ่มีข้าวให้กินก็เลยแบบอาสาไปบวชแล้วพ่อแม่
อืม
แบบ
พ่อแม่ทุกข์ยากเนาะ ก็เลยเพิ่นตัดสินใจไปบวช
โอ้ยพี่น้องเอ้ยชีวิตเฮามันบ่คือกัน
แม่ นี่ผู้ที่สองแต่ผู้กกน่ะไปบวชเป็นเณรน้อย
คนนี่ ครบ 32ทุกอย่างต่างแต่ว่า
มันเลือกบ่ได้
มันเลือกเกิดบ่ได้คนเฮา
อืมแม่
โดย
ชีวิตบ่คือกัน
แม่
บางคนบ่มีลูกก็จนก็มีได้พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่มีลูกจนก็มีอันนี้มันวาสนาบ่คือกัน
แม่น
ว่าแล้วเพิ่นยิงสองเนาะ
โดย
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่
ผู้หญิงสอง
เนี่ยพี่น้องเอ้ยตื่นตันให้
ชายสี่
ใช่
ในความอันนี้เพิ่นหั้นแหละในความที่เฮาบ่มีแหละ มีคนมาช่วยหั้นนะเป็นเฮาเฮาก็สิ
แม่
ดีใจเนาะ
แม่
ดีใจแม่น
ดีใจ ดีใจร้ายก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ตกใจร้ายก็แบบนี้คือกัน แต่ว่าเสียใจร้ายก็แบบนี้ดีใจร้ายก็แบบนี้ตื้นตันใจร้าย
ถ้าว่าผู้ใหญ่ทางใดเนาะอยากช่วยเหลือเข้ามาก็ช่วยเหลือมาได้ทางปู่บอยก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่ แม่น
หรือว่าทางซ่องเมตาหรือว่าซ่องบ่าวขวัญก็ได้เบิดทุกอย่างหรือว่าซ่องซาบัวไล
แม่ แม่น
ได้เบิดพี่น้อง
แม่น
ส่วนเฟซบ่าวขวัญกับหมวยบันดอนเด้อพี่น้องถ้าใครอยากช่วยเหลือเข้ามาก็ ทักมาได้หมวยบันดอน
แม่น แม่น
จะได้ก็เฮาก็สิบ่ระยะห่างจะได้กับพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีขอบพระคุณ
แม่น แม่น สบายดีพี่น้อง
ย้ำอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณ
พ่อแม่พี่น้อง
พี่อัมมาลาทางฝั่งไทยเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นฝากเงินมาช่วยเหลือ
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามช่องเมตานำในเด้อพี่น้องเด
ขอบใจหลายๆเด้อ้
อขอบคุณล่วงหน้าจ้าสบายดี
สบายดี